ชื่อนายไสว ภูชันครับ อายุห้าสิบหกปี แต่ก่อนผมก็เป็นคนขี้เหล้าเมายาติดเหล้าขาวอย่างงอมแงม กิน ตั้งแต่ค่ำยันมืดยันหลับต้องกินก่อน ถ้าไม่ได้กินก็มีการหงุดหงิด เมียอยู่ไหนต้องเรียกมาให้หาข้าวให้กิน ถ้าไม่มาทันใจก็โมโหเหล้าหมดนี่ขนาดจะตัก ช้อนเข้าปากอยู่แล้วก็ยังวางช้อนไว้ต้องไปเดินออกไปหาซื้อเหล้า กินต่ออีก ใครพูดขวางหูขวางตาก็ไม่ได้ ไปทำบุญไปไหว้พระก็ไปด้วยความเมา เมาเหล้าลืมตาไม่ขึ้นก็เข้าไปกราบพระไปทำแต่ตั้งใจไปอยู่ ไปเรื่อย ใช่ ทุกวันนี้ก็ฟังพอฟังแต่ในห้องตัวเองนั่นแหละก็ร้องไปด้วยบางที พอจิตใจมันล่าเริงอยากจะ ไม่อยากจะ เศร้าอยากจะให้มีความสุขให้ตัวเองไปวันๆ แต่ละวัน แต่พอผมเข้ามาร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิจิตใจผมก็ดีขึ้น ไม่มีโมโห ไม่มีหงุดหงิด ไม่มีฟุ้งซ่านพูดจาไพเราะแล้วก็คนรอบข้างก็พูดดีไม่พูดกับลูกเมียเพราะ ได้รับกลับมาก็ได้สิ่งดีๆกันทั้งทั้งหมดเลย มากกว่าผมพูดผมพูดดีไปคำหนึ่งผมได้ความดีจากพี่จากน้องจากคนรอบข้างมาเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่า ไม่ยากเลย เราไม่ต้องผัดเดี๋ยวสักพักก็ทำ ทำเลยตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่เข้ามาในนี่ไป ทำเลยทำไปนึกว่า นึกว่าจะทำเออทำครึ่งเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวค่อยทำต่อทำไปทำมาแล้วมันสนุกดีก็เสร็จไปเลย เวลาสวดมนต์โอ้ยเพราะมากเพราะทั้งเสียงซีดีเพราะทั้งเสียงตัวเอง ผมจับใจมากเลยข้อเนี้ย ลงปั๊บขึ้นปั๊บโอ้ยชอบมากเปิดแล้วเปิดอีกนึกอยากจะเปิดก็เปิดผมภูมิใจผมปลื้มใจในตัวเอง ผมคิดแล้วท่านน่าจะทำตั้งแต่ก่อนน่าจะไม่เป็นคนแบบนี้